สารคดีชิ้นนี้ ถือกำเนิดขึ้นตามเจตนารมณ์ของคุณดุสิต สาลักษณ์ตั้งแต่เริ่มป่วยว่า หากวันใดสิ้นลม พิธีส่งสการของท่าน จะต้องยึดตามหลักประเพณีล้านนาโบราณ ซึ่งผู้มาร่วมงาน สามารถซึมซับความงาม ความละเอียดอ่อนและความรู้ของวัฒนธรรมอันสูงค่าและดีงามที่นับวันจะเลือนหาย เหนือสิ่งอื่นใดคุณดุสิต ตั้งใจจะให้พิธีส่งสการครั้งนี้ ได้รับการเผยแพร่เพื่อเป็นความรู้เป็นข้อมูลและเป็นความภาคภูมิใจแก่อนุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้และรักษาสืบไป
โอ้ดวงจำปา เวลาชมดอก นึกถึงขวัญสอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นใด ในกลิ่นเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้ บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่ใด มา เวลาง่วมเหงา เจ้าช่วยบรรเทา ให้หายโศกา โอ้ดวงจำปา มาลางามจริง มิ่งเมืองลาวเอ่ย กลิ่นเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นนาหักใคร แพงไว้เชยชม ยามเหงา เฮาดมเอ้ยจำปาหอม เมื่อชมกลิ่นเจ้า ปานพบเพื่อนเก่าที่พรากจากไป
ไม่ว่าบนแผ่นฟ้า ไม่ว่าท่ามกลางมหาชลาศัย ไม่ว่าณป่าเขาขุนดอยลือแดนใด ไม่มีใครเลี่ยงลี้หนีพ้นความตาย พุทธวจนะที่กล่าวถึงเรื่องความตายนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกผู้ทุกคนต้องพบเจอ ไม่มีใครหลีกพ้นไปได้ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายนับเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตและระบบคิด ที่สามารถเชื่อมโยงและเผยให้เห็นถึงความเป็นมา ความเป็นอยู่ ความเป็นไปของมนุษย์และสังคมในอนาคต ในล้านนาพิธีกรรมส่วนใหญ่ยังปรากฏความเชื่อและประเพณีดังเดิม ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมการนับถือผี วิญญาณ เช่นผีบ้าน ผีเรือน ผีปู่ย่า ผสมผสานกับศาสนาพุทธ เนื่องจากในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ชาวล้านนาได้รับอิทธิพลของศาสนาพุทธจากชาวมอญ ซึ่งปะปนกับศาสนาพราหมณ์ ศาสนาวิญญาณนิยม และความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่เคยนับถือกันอยู่แต่แรกเริ่ม ดังนั้นพิธีกรรมต่างๆในประเพณีงานศพล้านนา จึงนับเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ในวันที่จะมีการนำร่างของผู้ตายไปยังสุสาน ชาวไทยล้านนาเรียกกันว่าพิธีส่งสการ หรือส่งสักการะ หมายถึงการที่ลูกหลาน ญาติมิตรนำเครื่องสักการะต่างๆตามไปส่งผู้ตายที่สุสาน ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติ ยกย่อง และเป็นการกระทำการสักการะผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย พิธีส่งสการเริ่มจากการเชิญร่างของผู้ตาย ที่บรรจุไว้ในหีบศพ ลงจากตัวบ้าน ไปตั้งไว้บนปราสาทศพที่เตรียมไว้นอกชายคาบ้าน เรียกว่าลงนอนขอน ซึ่งนิยมทำกันในช่วงเวลากลางคืนหรือก่อนสว่าง บางครั้งจึงเรียกกันว่าลักศพ โดยสมัยโบราณ การนำศพลงจากบ้าน จะใช้วิธีเปิดฝาเรือนด้านทิศตะวันออก แล้วหย่อนหีบลงข้างเรือน จะไม่ให้เคลื่อนย้ายศพลงทางบันไดเป็นอันขาด จากนั้นถึงนำไปตั้งประกอบพิธีบนปราสาทหลังกาย หรือปราสาทไม่มียอด ทรงป่ากบาล เสาขอม ย่อมุมไม้12 ซึ่งใช้สำหรับชนชั้นกลางหรือผู้มีอันจะกิน ส่วนเจ้านายชั้นสูงและพระสงฆ์ชั้นผู้น้อยจะใช้ปราสาทยอดเดียว แต่สำหรับปราสาทจตุรมุขที่วางบนหลังนกหัสดีลิงขนาดใหญ่นั้นจะใช้สำหรับกษัตริย์ เจ้าเมือง และพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะในแนวคิดเรื่องไตรภูมิวิทยาเชื่อว่า บุคคลที่เกิดมาในชนชั้นปกครอง คือผู้มีบุญญาบารมี เมื่อตายแล้วจะได้ไปเกิดเป็นอุปัติเทพในเทวภูมิชั้นต่างๆ ดังนั้นการจากไปของผู้ตายจึงสมควรจัดพิธีให้สมเกียรติและยิ่งใหญ่ ปราสาทศพของชาวล้านนามาจากการแทนสัญลักษณ์ปราสาทที่อยู่ของท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ ณ ศูนย์กลางมหาจักรวาล เป็นการจำลองและถ่ายทอดรายละเอียด ความรู้และความเชื่อเรื่องภูมิจักรวาลที่มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้เป็นเจ้าของวัฒนธรรมล้านนาในระดับชนชั้นปกครอง เชื่อว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งและดีงาม